มาถึงคู่ที่2ครับ
มาถึงคู่ที่ 2ครับมวยวันศุกร์ของเราครับมวยมันคู่ที่2 ฝ่ายแดงเพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็ง
มวยมันวันศุกร์ของเราครับมวยมันคู่ที่ 2ฝ่ายแดงเพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็ง ฝ่ายน้ำเงินภูผาต้าพันเปอร์เซ็นต์ครับ
ฝ่ายน้ำเงิน ภูผาต้า 1,000%ครับ
ฝ่ายแดงเจ้าเพชรอลังการนี่ครับมีพี่มาลัยทองศักดิ์เทวันครับ
ฝ่ายแดง เจ้าเพชรอลังการนี่ครับมีพี่มาลัยทองศักดิ์เทวัน
หัวหน้าคณะผู้จัดการของค่ายมวยเพชรเจริญวิทย์ครับขึ้นไปถอดมงคลให้ครับเพราะว่าเพชรอลังการนี่ซ้อม
หัวหน้าคณะผู้จัดการของค่ายมวยเพชรเจริญวิทย์ครับขึ้นไปถอดมงคลให้ครับเพราะว่าเพชรอลังการนี่ซ้อม
อยู่กับพี่มาลัยทองครับอยู่ที่ค่ายมวยเพชรเจริญวิทย์นะครับ
อยู่กับพี่มาลัยทองครับอยู่ที่ค่ายมวยเพชรเจริญวิทย์นะครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับ
ภูผาต้าพันเปอร์เซ็นต์ครับ
ภูผา ต้า1,000% ครับ
นี่ครับซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยวอวิเชียนยิม เรามาดูประวัติของทั้งคู่นะครับฝ่ายแดงเพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็งครับ
ค่ายมวยวอวิเชียรยิมเรามาดูประวัติของทั้งคู่นะแดงเพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็งครับ
นายอลังการสุจิมาวิทย์นะครับนักชกจากสุรินทร์หัวหน้าคณะคุณสันธิสุจิมาวิทย์
นายอลังการสุจิมาวิทย์นะครับชกจากสุรินทร์หัวหน้าคณะคุณสันธิสุจิมาวิทย์
แล้วก็มี
แล้วก็มี
จ่าอุ้
จ่าอุ้มจบป่ะเป็นผู้จัดการครับแล้วก็ม
มจบป่ะเป็นผู้จัดการครับแล้วก็มีป่าคุ้งครับป่าคุ้งลงน้ำแข็งให้การสนับสนุนปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรเจริญวิทย์ครับ
ีป่าคุ้งครับป่าคุ้งลงน้ำแข็งให้การสนับสนุนปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรเจริญวิทย์ครับ
นักชกในดวงใจ
นักชกในดวงใจ
รุ่นพี่ดาวดังเลยครับเจ้าเพชรเลไลเพชรเจริญวิทย์
รุ่นพี่ดาวดังเลยครับเจ้าเพชรเลไลเพชรเจริญวิทย์
60 ครั้งชนะ 45แพ้ 10 แล้วก็เสมอ
60 ครั้งชนะ 45 แพ้
5 ครั้ง
10 แล้วก็เสมอ 5 ครั้ง
ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับภูผาต้าพันเปอร์เซ็นต์ครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับภูผาต้า1,000% ครับ
นายคลุสร
นายคลุสร
ผ่องพินิจศรีนะครับ
ผ่องพินิจศรีนะครับ
นักชกจากจังหวัดเชียงใหม่
นักชกจากจังหวัดเชียงใหม่
หัวหน้าคณะผู้จัดการคุณวิเชียนอ้ายสืบสาย
หัวหน้าคณะผู้จัดการคุณวิเชียรอ้ายสืบสาย
แล้วก็มีคุณสมสถิตอัคบุตรนะครับหรือว่าคุณต้าพันเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับให้การสนับสนุน
แล้วก็มีคุณสมสถิตอัคบุตรนะครับหรือว่าคุณต้า 1,000% นั่นเองครับให้การสนับสนุน
ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยวอวิเชียนยิมครับ
ปัจจุบันซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยวอวิเชียรยิมครับ
นักชกในดวงใจก็คือจอมโหด
นักชกในดวงใจก็คือจอมโหด
50 ครั้งครับชนะ 44แพ้ 4 แล้วก็เสมอ 2 ครั้งครับ
50 ครั้งครับชนะ 44 แพ้ 4 แล้วก็เสมอ 2 ครั้งครับ
เอาละครับคู่นี้นะครับถือว่า เร้าใจแน่นะครับรูปร่างช่วงชกก็ใกล้เคียงกันสำหรับคู่นี้นะครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีปรวัตรแขกสินธร ให้คะแนน3ท่านอารันนุชกลางสุรเชษฐ์เจ้าวงและพงษ์พัฒน์ว่องไวนะครับ มาดูกันแล้วครับว่าเพชรอลังการนี่ครบเครื่องนะครับนอกได้ในดีในนี่เหนียวนะครับภูผานี่ก็ประเภทบูเตะต่อยแรง5ยกนี่เรียกว่า ไม่สนแล้วครับชนอย่างเดียวครับ
เชื่อว่าคู่นี้จะเป็นเกมดุเดือดเร้าใจเลยนะครับ แดงนี่ซ้อมอยู่กับพี่มาลัยทองครับ อยู่เพชรเจริญวิทย์น้ำเงินนี่เสียฟิวครับ เสียฟิวพี่เทพอยุธยาพี่ต้า1,000%นี่ดูแลการฟิตซ้อม รูปร่างใกล้เคียงกันมากครับส่วนใหญ่เราจะเห็นเพชรอลังการขึ้นไปแล้วเสียเปรียบคู่ต่อสู้นะครับในเรื่องของรูปร่างนะครับผลงานล่าสุดก็แพ้เด่นผาด่างแพ้ใหญ่ครับส่วนภูผานี่ล่าสุดก็ชนะต่อศักดิ์รถสวยจ่าเจต ขวากับซ้ายนะครับคู่นี้ติดตามเลยนะครับผ่านไป2นาทีของยกแรกครับ
โอ้โหดูครับ เวทพิกัด104 105 เวทพิมพ์นิยมเลยครับดาวดังนี่เพียบเลย ต้องดูครับคู่นี้ ไฟแดงลูกศิษย์จ่าอุ้ม มีป่าคุ้งลงน้ำแข็งสนับสนุนนะครับคู่แรก ยิ้มแก้มปริไปแล้วครับทีมงานศิษย์จ่าอุ้มเดี๋ยวต้องดูครับคู่นี้ จะสร้างสถิติชนะรวด2คนได้หรือเปล่าโอ้แต่ว่าภูผานี่ก็ทีมงานมาแข็งโป๊กเลยครับทางคุณตาพันเปอร์เซ็นต์เสียฟิลวออุราชาพี่เทพอายุทยาครับพี่อาลี
เรียกว่ามากันชุดใหญ่เลยนะครับที่มุมคนกันมาเพชรอลังการแข้งขวาสวยๆนำไปแล้วนะครับนำร่องไปก่อนภูผายังไม่รีบร้อนนี่นะครับมีลูกเตะขาต่อยหมัดนี่ถือว่าเป็นอาวุธที่อันตรายของภูผาเลยครับเอาพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่2ครับ
งานสร้างอาชีพโทร 028008000 ขอบคุณบริษัท CPF Restaurant and Food Chain จำกัด ผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอกเจ้าสัวข้าวตังมินิไก่หยองสูตรไก่ย่าง5ดาวบริษัท CP เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายและขอบคุณสยามคูโบต้าครับ45 ปีสยามคูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคตขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อนะครับยกนี้ยก2คู่2ในการถ่ายทอดสดครับมวยมันวันศุกร์มาเอาคีบมาภูผาจังหวะคีบนี่แฟนฮือเลยครับขวางไว้ตีเพชรอลังการขวาคอได้ข้างเดียวครับเสียบซ้ายตั้งไว้ภูผาคืนยังไงครับมานัวเนียนัวเนียวงในกันอยู่คู่นี้นี่โอ้โหเน้นหนักกันที่ในตั้งแต่เปิดหัวเลยครับ
ดูแล้วไม่มีม้วนเดียวแน่แล้วครับคู่นี้เพราะว่าวงในนะแข็งแรงด้วยกันภูผานั้นเตะขาต่อยหมัดแรงนะครับไหนก็แข็งแรงดูจังหวะพยายามจะขวางนะครับไม่ให้เพชรอลังการนั้นตีได้ถนัดดูลูกขวางของเพชรภูผาขวางอยู่ด้วยแล้วก็มีศอกสลับเอาละครับแบบนี้สนุกแน่นะครับ เพชรอลังการก็พยายามจะเบียดออกแข้งแล้วก็จะปล้ำในถือว่าเป็นเข่าอาชีพอีกคนหนึ่งแล้วครับ
โอ้โอ้โอ้มาเดือดเดือดนี่เพิ่งยก2นะครับเพิ่งยก2มวยมันวันศุกร์นี่ครับมันต้องแบบนี้ดูมาแดงเพชรอลังการน้ำเงินภูผามาจับจับจับ มาตีมาเริ่มจะทำได้ครับเริ่มจะทำได้ตีภูผา มาเพชรอลังการคล้องไว้นี่ครับ ตีไม่ถนัดกรรมการแยกเลยครับ
โอ้คู่นี้นี่เร้าใจมากครับ ยกนี้เร่งกันเต็มที่เลยครับอ้าวภูผาขึ้นคอได้ตีมากตีเจ็บด้วยนะครับอ้าวเหลี่ยมนี้จ่าอุ้มทำไงครับจ่าอุ้มอ้าวของคืนตีได้ไหมเสียบไปครับอ้าวล็อกตีมาจ่าอุ้มเสียบคืน
เอาละครับดูจังหวะการจับนะครับของภูผานี่แข็งแรงจริงๆนะครับล็อกอยู่เลยนะครับ ตีไม่ถนัดกรรมการต้องแยกก่อนมาเริ่มกันใหม่นะครับยังคงเดินขยับเข้าไปหาเริ่มจะได้ใจแล้วครับภูผาขยับเข้าไปสายยาวๆโอ้โห เตะเสร็จแล้วก็ตั้งกำแพงหน้าเอาไว้เลยเพชรอลังการพยายามจะเบียดนะครับมีศอกนำไปก่อนวงในที่โดนขวางอยู่นะครับเข่าอาชีพนะครับแต่วันนี้มาเจอกับภูผาซึ่งวงในก็แข็งแรงไม่แพ้กันครับ
กำลังแขนแกดีมากเลยครับภูผาตัวอาจจะเตี้ยกว่านิดนึงครับแต่ว่าขวางหน้าบิดหน้าเบี้ยวซ้ายไปครับแทงคืนมาครับเพชรอลังการโอ้ศอกแต่ว่าคู่นี้เหนียวยังไม่เห็นแผลแตกครับพี่บอล
ครับอ้าวมาเดี๋ยวดูครับ ไม่ปลายยกสองปลายยกสองภูผา ดูครับจับ ดูไปเพชรอลังการภูผา มาเหน็บไปหนึ่งข่าวหมดยกที่2พักแป๊บเดียวครับ กับเขาร้อยนี่อย่างละ 30,000 บาทก็สนับสนุนมาโดย JJ ปอซาวน่า JJ ปอไก่ชนพร้อมด้วยร้านค็อกเทลซีฟู้ดที่ขอนแก่นครับแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมนะครับร่วมกิจกรรมกันครับแจ้งกับทางทีมงานของร้านค็อกเทลซีฟู้ดว่าเป็นแฟนรายการมวยของ True4U ช่อง 24 รับส่วนลดมิกเซอร์ไปเลยครับ 50% ครับที่ร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นครับต้องขอบพระคุณด้วยครับกับคุณจิ้น JJ ตอนนี้มายก 3 เดือดแล้วครับ
เอาละครับสงครามเข่าเหมือนเดิมนะครับยกนี้ภูผานี่เบียดเข้าไปปล้ำในสู้บนนะครับเอาเบียดเข้าไปโอ้โหดูแต่ละเม็ดนี่หนักๆแรงๆทั้งนั้นเพชรอลังการก็พยายามจะไล่แขนจะหาเหลี่ยมหาเชิงตีเหมือนกันนะครับแต่ยังทำได้ไม่ถนัดดูแล้วครับคู่นี้นี่เร้าใจเบียดเข้าไปเร่งตั้งแต่ยกที่2เป็นต้นมาเลยนะครับภูผามาถึงยกนี้ก็ยังคงเดินต่อเนื่องครับ
มีศอกสลับด้วยครับภูผา ตอนนี้ติดตัวอย่างเดียวครับเพชรอลังการเอาตีมาวัดกันที่พละกำลังข้อแขนโอ้คีบมาคีบแล้วเสียบ แรงเลยนะครับภูผามาตีคืนว่าซ้อมยังไงครับเร่งตั้งแต่ยกแรกยกนี้เสียบซ้ายเสียบคาไว้เลยครับ
โอ้โหนี่ครับมาอยู่ค่ายใหญ่ค่ายดังด้วยกันทั้งคู่มาภูผาติดเข้าไปซ้ายหน้าโอ้ยศอกสลับมาเพชรอลังการมามีอาวุธลับครับมีอาวุธลับลูกศิษย์ปากคุ้งไฟแดงมาน้ำเงินลูกศิษย์คุณต้ามากดแขนกดแขนขวางหน้าไว้ไอ้เพชรอลังการเอาภูผา มาดูขัดในใครตีใครครับตอนนี้
เอาละครับดูว่าเพชรอลังการก็เริ่มจะล็อกจะปล้ำในตีได้เจ็บๆเหมือนกันนะครับสถานการณ์นั้นกลับมาวุ่นวายอีกครั้งแล้วนะครับคู่นี้ดูว่าจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าโอ้โหมาแล้วครับภูผาตัวเล็กจะขึ้นบนสู้กับตัวใหญ่นะครับเบียดเข้าไปล็อกเข้าไปลูกขวางถ้าขวางไม่อยู่นี่เป็นเรื่องนะครับเป็นเพชรอลังการบ้างแล้วนะครับที่พยายามจะขวางจะเข็นตีคืนครับ
โอ้การซ้อมนี่ต้อง 100% ครับ ไม่งั้นออกอาวุธกันแบบนี้ไม่ได้ครับยก3ในช่วงนาทีสุดท้ายอ้าวเสียไปภูผาเพชรอลังการแทงคืน ใช้กำลังกันเต็มที่ครับอยู่ที่ว่าแรงไปอ้าวเด้งไปเพชรอลังการกดแขนไว้ขึ้นคอมาตีคืนโอ้ไม่มีใครยอมใครครับ
โอ้โหโอ้โหดูครับมวยมันวันศุกร์มาตามสโลแกนรายการเลยครับมาขวางไว้ขวางไว้ภูผาดูครับขวางแล้วตีโอ้โหดูอ้าวมาเพชรอลังการ สุดๆจริงๆครับคู่นี้
เกมนี้ยังเบียดกันระทึกเลยนะครับอยู่ที่จังหวะใครจับใครขวางได้ดีกว่าเท่านั้นแหละครับเพราะว่าสงครามเข่าล้วนๆนะครับตอนนี้เบียดเข้าไปปล้ำในดูเพชรอลังการพยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้เหมือนกันครับโอ้โหแฟนมวยนี่ปรบมือรอบสนามพักกัน
กลมพร้อมด้วยเต็นท์รถสวยจ่าเจตครับผู้จำหน่ายรถมือ2ออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจต 086 355 7893 ขอขอบพระคุณครับ
โอ้โห3ยกที่ผ่านมานั้นถือว่าเป็น3ยกแห่งคุณภาพเลยนะครับสงครามเข่าแลกกันอย่างสนุกเร้าใจไม่มีใครยอมใครเลยครับยกนี้ปล่อยตัวออกมาภูผาพยายามจับเบียดตั้งแต่ต้นยกเหมือนกันปล้ำในเพชรอลังการก็ไม่ยอมนะครับมีไล่แขนแล้วก็แทงสู้วงในนี่ล้วนๆเลยครับคู่นี้
น่าปรบมือให้เลยนะครับถือว่าสู้กันได้สมศักดิ์ศรีสมราคาครับออกทีวี ติดตัวแทงมีขวางมีศอกตีมาครับภูผาเพชรอลังการเสียบขึ้นมาใกล้เชือกใกล้เชือกกรรมการแยกก่อนเลยครับ
ดูครับ มาเดินเปิดเกมบ้างครับเพชรอลังการมาเตะแล้วพับคาเลยอ้าวนี่ครับ นี่ครับจังหวะติดเชือกกรรมการแกะแยกว่ากันต่อกลางเวทีนะตอนนี้ซ้ายหลุดวงในสงครามเข่ากลางเวทีครับตอนนี้
ดูว่าเพชรอลังการเองก็พยายามจะฮึดจะเร่งนะครับปล้ำในเอาเริ่มของได้ตีได้พอตีได้นี่เสียงเชียร์ก็มานะครับแต่ภูผาก็ไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันวงในก็แข็งแรงใช้ได้นะครับคอยไล่แขนแล้วก็แทงสู้เบียดเข้าไปตอนนี้นะครับอยู่ที่ว่าใครยุบใครย่นนิดเดียวนี่แพ้ได้เลยนะครับ
เหลี่ยมนี้ล็อกมาครับล็อกมาสอดแขนชิงความได้เปรียบในการจับอ้าวยัดไปตีคืนเหลี่ยมนี้เพชรอลังการจับสวยครับตีซ้ายตีคืนโอ้โหการซ้อมการบำรุงนี่ต้อง 100% นะครับพี่บอล
นี่ครับแน่นอนคุณออสต่างฝ่ายต่างมีอาชีพฝ่ายแดงปากคุ้งกับจ่าอุ้มน้ำเงินคุณต้า 1000% มาเสียฟิลพี่เทพยุทธยาตอนนี้วงในโอ้โหนัวเนียเลยครับกรรมการแกะแยกออกมาก่อน
เริ่มจะแรงขึ้นมาในช่วงปลายยกนะครับเพชรอลังการวงในเริ่มจะจับได้ตีได้ดูว่าภูผาเองไล่แขนเอาไว้จะขวางตีได้หรือเปล่าโอ้โหดูจังหวะนี้นะครับก็ยังแลกกันอย่างสนุกนะครับสถานการณ์นี้ดูแล้วน่าจะถึงชิงดำแน่ๆแล้วครับมวยคู่นี้
ไม่มีจบไฟเดียวครับคู่นี้ไม่มีจบไฟเดียวชกออกทีวีมันต้องแลกเดือดกันแบบนี้ประเภทจ้องไปจ้องมาไม่ออกไม่ได้ครับนาย ล็อกกดมา โอ้ยดูทั้งคู่นี่โอ้เร่งกันสุดชีวิตเลยครับ
โอ้โหเดี๋ยวดูครับ ว่าดู แทบจะไม่พักหายใจเลยเอาขวางแล้วเสียบเข้าไปเพชรอลังการมาตะภูผาดูครับมาเกาะแล้วตี โอ้โหดูครับมาได้ชุดใหญ่ๆด้วยกันทั้งคู่เลยครับปากเกมมันเดือดจริงๆครับคู่นี้ดูช่วงปลายยก4ดูภูผาติดเข้าไปซ้ายติดบังเอาโอ้โหเพชรอลังการ ภูผาเพชรอลังการโอ้โหหมดยก4พักแป๊บเดียว ศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาแต่ดั้งเดิมขอขอบพระคุณครับ
มาตามกันต่อยกสุดท้ายสถานการณ์นี้ถือว่าชิงดำเลยนะครับเพชรอลังการก็ไม่สนแล้วครับวงในพยายามจะเบียดจะปล้ำในตีเข่าอย่างเดียวดูว่าภูผาซ้ายดูนี่นะครับท้ายนี่จัดโอ้โหเพชรอลังการนี่ก็มีแข้งโต้แล้วก็ปล้ำในสู้คู่นี้ใครยุบใครย่นนะครับยกสุดท้ายนี่น่าจะเห็นกันแล้วครับ
วัดดวงเลยครับ คู่นี้นี่เชื่อว่าแฟนมวยทั่วประเทศอยากดูอีกครั้งหนึ่งครับไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนเอาแข้งขวาไปครับสอดชิงความได้เปรียบยกได้ไหมเสียบได้ไหมครับตั้งไว้แม่ภูผานี่แกก็ขยันยกขยันเสียบครับ
โอ้โหนี่ครับมวยเข่าแต่ว่าเดี๋ยวดูเพชรอลังการครับ ว่าดูครับมาขวาเอาซ้ายคืนภูผาวงในมาตอนนี้คนละเข่าแลกกันแลกเดือดเลยครับโอ้โห นี่ครับมาเหลืออีก2นาทียกสุดท้ายยังคู่ขี้อยู่เลยครับพี่อาลี
ดูยังดูไม่ออกจริงๆนะครับมาถึงตอนนี้นี่2 นาทีนี้แหละครับน่าจะตัดสินกันนะครับใครทำได้ชัดเจนใครได้สวยๆนี่ก็น่าจะคว้าชัยไปได้เพชรอลังการเบียดเข้าไปภูผามีลูกขวางเอาไว้นะครับสถานการณ์นี่ ดูแล้ว ว่าเพชรอลังการนะครับต้องพยายามเร่งนะครับแต่ทีมงานก็บอกว่าพอแล้วเหมือนกัน
โอ้ต่างฝ่ายต่างมีดีเลยนะครับ เชื่อว่าภาระหนักตอนนี้น่าจะไปอยู่ที่กรรมการด้านล่าง3ท่านแล้วแหละครับ ก็ต้องประมวลที่ผ่านมาครับว่าใครทำได้มากน้อยแค่ไหนครับดูว่าอีก1นาที20วิอาจจะไม่เห็นอาวุธกันแล้วครับเพราะว่าทั้งคู่ก็ไม่กล้าจะผลีผามครับ
<laughs> นี่ครับ1นาทีครับโดยประมาณโอ้สถานการณ์นี่คู่ขี้จริงๆครับ นี่ครับแม่กรรมการบอกว่าอีก1นาทีนี่แม่โชว์ฉายสักนิดนึงนี่จะได้มองเห็นตัวผู้ชนะได้ชัดเจนครับเอาดูใครได้ครับใครได้แข้งสุดท้ายครับพี่อาลี
ดูว่าใครหลุดใครหลวมโดนมานี่เป็นเรื่องได้เลยนะครับเอามาชุดสุดท้าย1 นาทีสุดท้ายปล้ำไหนแลกกันตีกันเกมการชกวงในนี่ก็ยังถือว่ายังคู่ขี้แล้วครับยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันชัดเจนนะครับแล้วก็ต่างฝ่ายต่างมั่นใจด้วยครับ
แล้วก็ช่วงล่างแกดีทั้งคู่ด้วยนะครับไม่มีใครพลาดโดนหักโดนเหลี่ยมล้มเลยนะครับ ใกล้เคียงกันเหลือเกินครับนี่แหละครับคุณภาพการประกบคู่มวยของทีมงานเพชรยินดีครับคัดแล้วคัดอีกครับกว่าจะได้มาแต่ละคู่ครับ นับถอยหลังนะครับอีก15วิสุดท้ายครับปลายยกที่5จะไปไหนครับไปที่เพชรอลังการคุ้งโรงน้ำแข็งหรือว่าจะไปภูผาต้าพันเปอร์เซ็นต์ครับพอจบคู่นี้นี่คู่ต่อไปก็มัจจุราชปอพงสว่างกับสายเลือดไฟเตอร์มวยไทยนะครับ รอลุ้นไปพร้อมๆกันครับ
โอ้โหอ้าวหมดยกสุดท้ายแล้วครับ นี่ครับโอ้เป็นภาพที่น่ารักมิตรภาพที่สวยงามครับฝ่ายน้ำเงินนี่ฝ่ายแดงครับพี่มาลัยทองศักดิ์เทวันขึ้นไป รับลูกศิษย์รักที่มุมแดงฝ่ายน้ำเงินก็นี่ครับพี่เทพอยุธยาครับ ขึ้นไปรับศิษย์รักเหมือนกันเดี๋ยวดูคู่ขี้มากครับคู่นี้มุมแดงครับโอ้ยเพชรอลังการคุ้งโรงน้ำแข็ง โอ้วันนี้เฉือนเชื่อว่าภาค